นี่คือคะแนนรวม 2 เกมที่ผ่านมานะครับ King of Gamer ครับประเทศไทยอยู่อันดับที่ 4 RRQ นะครับอยู่อันดับที่ 5 นะครับ แล้วก็ w a l d a r ครับประเทศไทยอีกทีมหนึ่งครับอยู่อันดับที่ 12 ครับแล้วนี่ก็คือเกมที่ 3 ครับ เปิดเกมมาครับ ยังไม่ทันดู map เลยนะครับ นี่ครับ w a l d a r Thailand นะครับน็อกไปก่อนครับ แล้วก็ตายในทันทีครับ เรียบร้อยครับไทยแลนด์1คนครับ first blood แล้วนี่ครับวาลดัสไปเจอกับใครนี่ครับ เจอกับ T1 จากเกาหลีใต้ครับ คู่กัดกันตลอดกาลครับตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับ แต่ไทยเนี่ยจะแพ้เยอะกว่าครับ แล้วทีเนี้ยแหละ รอบจริงแล้วครับ มีผลต่อคะแนนนะครับวาลดัสไทยแลนด์จะสู้ T1 เกาหลีใต้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ
เลือกที่จะอยู่ขอบวงแทนเลยครับ เช่นเดียวกับ RRQ Athena แล้ววงอัปเดตไปขวานิดหนึ่งอะ
โอ้โห ใครที่ลงมาจากด้านบนแอบเสียดายเลยครับ บ้านคนรวยเซนด้าเดบาทอนด้านบนนะฮะ ยังใช้พื้นที่ตรงนั้นได้อีกยาวๆเลย
เพราะว่าเขาได้ top 3 มาแล้วสำหรับ KOG แล้วตัดมาที่หลุย หลุยบอกไม่ไหวจริงๆนะฮะจังหวะนี้มันเดินอยู่ตั้งนานและเรียบร้อยน็อกไปจนได้ครับแต่ว่าซุปเจจิก็โดนน็อกไปเหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งนะ
โอ้โห ลุยมันเข้าไปฮะเมื่อกี้
บราก้ามีย้อยเข้ามาพร้อมที่จะหม่งเข้ามาแต่ว่าเรียบร้อยครับนะสำหรับยูไฮครับไปน็อกใส่บราก้าเข้ามาเดี๋ยวดูฮะการเคลื่อนตัวของทีมซีเข็ดแล้วมีแล้วบิวบิวเคลื่อนตัวเข้ามาเลยครับ
อุ้ย โอ้โหเหมือนจะลงมางัดใส่ครั้งฝั่ง KOG เลยหรือเปล่าแล้วตัวผู้เล่นไม่ครบนะหลุยของบ็อกเกมมิ่งไปโดนจีนายิงมาแล้วด้านหลังโนเชกำลังจะเข้ามาประกบหลังให้หนึ่งทีตอนนี้ KOG กำลังจะโดนรวบแล้วบาก้าโดนซ้ำมาไปคิวของยูไฮเรียบร้อยเลยครับแบบนี้โนเชน่าจะยินเสียงด้านในแล้ววงกำลังอัปเดตครั้งด้านขวาบนท่านผู้ชมรอติดตามเลยฮะดูกันอีกทีหนึ่งฮะว่าตอนนี้วงโอ้โหไปซ้ายบนบ้านคนรวยกันท่านผู้ชมแล้วอยู่กับยูดูครับผมยูดูเก้งฮะตรงนี้
ถามจริงว่าซื้อวงหรือเปล่านะฮะสำหรับยูดูแกงครับเพราะว่าตอนแรกเขาเลือกที่จะเล่นขอบวงซ้ายบนนะแล้วก็เคลื่อนตัวมาจากตรงนั้นนิดเดียวครับ
เกินนะฮะตรงนี้ผมบอกเลยว่าเขามากันเป็นแก๊งนะฮะ
โอ้โหยูดูแกง
โอ้โห กำลังจะโดน damage ทะลุทะลวงเข้ามานะครับจากซาร่าครับโอ้ยิงกดเข้าไปเรื่อยๆครับแล้วมีทางฝั่งของเดโร่ครับโดนคอนเซปต์ยิงมาแล้วเว็บไปยิงบอสซ่าสวน KOG กำลังจะโดนสวนด้านในแล้วก็คนนัดครับยิงซาร่าบอสซ่ามาตรงนี้เป็นคิวของยูไฮครับแล้วอีสฮอตครับไปโดนน่าจะไหลน็อกไปเหมือนกันเมื่อกี้แล้วแมททอยครับโดนเหมือนกันครับเมื่อสักครู่นี้ครับโดนน็อกอีกหนึ่งครับสำหรับทางฝั่งของทีมซีเค
โอ้พยายามที่จะวิ่งขึ้นมาสู้นะฮะและดูมี replay ตัดเข้ามาพอดีนะฮะทางด้านขวาบนครับผมน่าจะเป็นจังหวะที่เคลียร์กันนะฮะปาระเบิดกันไปปาระเบิดกันมาแต่ว่าประเด็นคือ
ด้านซ้าย
คอนเซ ปต์วิ่งวนแทงก่อนนะฮะตรงนี้ปืนสองกระบอกรอจ่ออยู่แล้วพีขวามาจังหวะนี้ได้ยิงก่อนแต่ยิงไม่น็อกครับและสุดท้ายเขาก็โดนน็อกไปครับ
โอ้โหแล้วไปเป็นทีมแรกเลยครับสกีออกเกมเมอร์ครับในรอบนี้ครับทีมไทยของเราที่ผลงานดีที่สุดนะในตาราง 16 ทีมครับตอนนี้เราเอาใจช่วยอีก 2 ทีมก็อาร์เฮียเทน่าแล้วก็วอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์ครับ แม่แล้วนี่ครับมีเมกาสตาร์เอ็นคอก็โดนเบรกยิงมาบ็อกเกมมิ่งแล้วเมกาสตาร์ตามตายตามไปเป็นคนสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้จบ 15 ไปแล้วนะครับเหลือ 14 ทีม
เอาละฮะออฟเดลยังไงต่อออฟเดลพยายามที่จะโฮพื้นที่ตรงไหนไว้ก่อนนะฮะขอบวงครับแล้วดูฮะช็อกโกนัทครับ M16 แล้วโดนระเบิดเบี้ยวซ้ายมาเลยนะฮะจังหวะนี้ทั้งคู่ต้องปั๊มยาก่อนเลยครับพยายามจะประหยัดนะครับพัน
โอ้
bandage เข้าไว้แล้วเว็บครับไปโดนเพลโซนน็อกไป
ถูกต้องครับไหวไหมตรงนี้2คนนะครับที่ต้องยืนสู้กันอุ่นแล้วเคาะมาเคาะได้เรื่องเหมือนกันแล้วเคาะแล้วไหลตัวเองถอยออกไปโดนวงกีตายมาแล้วไปหมดตี้เลยครับทางฝั่งของ RCS นะครับหรือว่า Reject Scarlet แล้วพี่โคนัทเมื่อกี้ยิงได้แล้วอีทอสเทเนียลั่นหัวไป1นัดเมื่อกี้โดนนะฮะน่าจะเป็นออฟดิวครับ
เอาละฮะแล้ววงอัปเดตมาต่อเนื่องนะฮะดูฮาเชดาเดลพาราทอนแล้ววงมันบีบขวาล่างลงมาบริกกิตตอนครับตอนนี้มาแล้วนะฮะตอนนี้
แม่ แล้วอยู่กันกี่ทีมนะฮะในบ้านคนรวยนี่นะครับผมโอ้4ทีมได้ครับอย่างต่ำและด้านข้างตรงนี้ขวายังเคาะได้ต่อเนื่องมาแล้วแมททอยด้านบนมีสวนสู้มาลักซี่พิกตอนพยายามจะบีบมาด้านขวาได้ยินเสียงอยู่แล้วอับดิวมันจะลุกชุบขึ้นมาตรงนี้ดิวอีไปโดนน็อกมาจากกูล็อกครับผม
โอ้โหโดยเปิดน็อกไปแล้วหนึ่งนะฮะสำหรับทางฝั่งของ RRQ Athena ครับและลักซี่2 kill นะฮะที่มีอยู่ตอนนี้ครับสำหรับบริกเกตอนครับเลดเอเลียนนะฮะแล้วก็ไชเดอร์ครับไปโดนก็อดดาดครับ
อ้าวแล้วเซเนอร์จี้ครับออกไปแล้วครับอันดับที่13มาตามไป1ทีมก็ตอนนี้เลย12ทีมครับในโอ้โหยังไม่ถึง20นาทีเลยนะถึงออกไปทั้ง4ทีมครับถือว่าเยอะเลยทีเดียวครับ
เอาแล้วประเด็นคือเขาเป็นคนที่ทางด้านของร็อกเนี่ยเปิดร็อกไปได้ด้วย D2E และ East Hot ครับเป็นน็อกใส่ออฟเดลมาและกำลังจะเข้าตีใส่ RQ ว่าบ้านด้านหน้าของพวกเขาเพราะมันเป็นทางผ่านที่พวกเขาจะต้องเข้าวงไปเหมือนกันและ D2E ตายไปแล้วนะฮะตอนนี้โดนระเบิดลงมาไม่พักเลยและ3คนที่เหลือ
โอ้โห
B11 G9 แล้วก็เออร์นี่ครับ
ใช่ครับการนำมาโอ้โหไม่พักนะต่อเนื่องเหลือเกินครับ GR Excel ครับแล้วโจนาธานครับไปโดนเก็บคิวมาตรงนี้เป็นจัมเปอร์ของยูดูแก๊งครับเริ่มมีการเคลื่อนตัวให้เห็นกันแล้วครับแล้วตอนนี้ top frag ครับผม3 kill ของทีมซีเคทฮะเป็นอันดับที่1ในเกมนี้แล้วออฟดิวครับโดนซ้ำไปแล้วเบคก็โดนน็อกมาจากก็อดดาร์เหมือนกันครับ
มีขยับขึ้นมาเป็น4แล้วด้วยนะฮะตอนนี้แต่ว่า MJ ครับยังไงต่อและเซเดนนะครับไปน็อกใส่แซดกอสมาและแซดกอสก็โดนซ้ำออกนอกเกมไปแล้วนะครับตอนนี้และเซเดนได้แต้มจากนี่ฮะเนยูมาด้วย
ใช่ครับแล้วจบ12ไปครับทีม Entity ครับด้านในตรงนี้จ่อเข้ามาเจ๊งอาร์ครับจะจบ RRQ ให้ได้แต่ว่าระเบิดลูกนี้เหมือนจะหวังผลแต่ปาไปแม่เฉียดนิดเดียวเท่านั้นซักซี่ไปยิงโคโคนัทไปแล้วโนเชทีมออกเป็นอันดับที่11และโลกีครับไปน็อกอาร์มโจของวอร์ดัตได้ครับแล้วตรงนี้ GXR Cell S ด้านในระเบิดกำไว้แล้วคิวไปยิงพี่เมย์ได้ก๊อตดาโดนซับมาโลกิบล็อกเกมมิ่งเลยจะสู้อยู่แล้วเอิร์นนี่โดนยิงยัดเข้ามาตัดน้องได้แค่หนึ่งเป็นร็อกแล้วด้านในมีคนช่วยหรือเปล่าตรงนี้ครับเหมือนจะเป็น G9 ที่มายุ่งมาช่วยยิงแอดแล้วลวกไปตรงนี้กำลังจะสู้กันอยู่ครับสำหรับ RQ Arena ครับ
โอ้แล้ว G9 กำลังจะโดนระเบิดหรือเปล่าแล้วปาเข้ามาจังหวะนี้แล้ว G9 มีวิ่งหลอกมาแต่ว่า G9 ต้องเปิดมุมเข้ามาและ G9 พยายามจะยิงสู้อยู่และเขามีสแนปยิงมานะสำหรับ
โอ้
MJ และ MJ เฉียบกว่าครับในจังหวะนี้แต่ว่าเพื่อนมีวิ่งมาเทรดตามเหมือนกันครับสำหรับคนสุดท้ายเบียร์11ครับ
ใช่ครับแล้วจังหวะสำคัญแบบนี้ต้องดูเบียร์11 คนเดียวจะไหวไหมกับการรับมือด้านนอกครับยิงอาร์เซลแล้วมีระเบิดของ IND มาช่วยก็ปาโดนด้านหลังไปและแอมโจตรงนี้ไปโดนน็อกจากโลกิเจซิซันระเบิดใส่ IND ครับไปอาลาดินไปแล้วสเลเยอร์ครับโดนยิงมาจากเซเดนแล้วดูว่าโดนวงตายไปสำหรับแอดแล้วก็จีนาตรงนี้ก็โดนวงเหมือนกันและพี่เมย์ก็โดนยิงมาจากกิลของออเรนร็อกครับ
โอ้โหกลายเป็นว่าซวยเลยครับไปจังหวะปะทะมาแบบนี้นะสำหรับ RQ และอาร์มโจดูเหมือนจะไปเลยครับโดนโลกิเข้าไปแต่ว่า B11 ตัดมาให้ดูกันก่อนแต่ว่าเอาตรอนยังปั๊มยาขึ้นมาทันได้ครับสำหรับเม็ดคิดแล้ววิ่งไปต่อแต่ว่าคนสุดท้ายของ
ใช่ครับ โอ้
B11 ครับและดูว่าอัลตรอนแกยังไปวิ่งไปยิงด้านหน้าได้อีกโอ้โห
แม่เหนื่อยเหลือเกินตรงนี้ RQ ปั๊มสู้ไหวไหมฮะ med kit กับ first aid ฮะมีอยู่ 3 อันต้องใช้ก่อนเหลืออีก 2 กดทิ้งไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ต้องรีบขยับขยายไปหาและอันตอนครับน่าจะไหลตรงนี้วิ่งไปทนเบี้ยแผลไม่ไหวเป็นวงกิน และสุดท้ายพวกเขาก็จบอันดับ 8 ไปตอนนี้ติด top 7 เข้ามาแล้วสำหรับ RQ Athena ครับแล้ววอร์ดัตยังอยู่ในเกมครับ
เอาละฮะออเรนร็อกนะฮะตอนนี้ T1 ด้วยนะครับผมยังมีพอที่จะลุ้นกันอยู่แล้วว่าวัดัสยังมี JCZ อยู่ด้วยนะฮะ เอาละฮะแต่ว่า
โอ้โห
TCK ตอนนี้ก็มาทรงดีเหมือนกันนะยังอยู่กัน4คนครบเลยครับยังมีพื้นที่พอที่จะลุยได้ต่อแต่ว่าพูดปุ๊บเนี่ยน็อกปั๊บเลยนะฮะสำหรับแมตตอยโด T1 ยิงเข้าไปครับในหมู่บ้านตรงนี้นะฮะหมู่บ้านคนรวยครับ
ใช่ครับโอ้แมททอยแบบนี้เหมือนจะไม่รอดหรือเปล่านะครับแล้วเซเดนนี่ฮะโอ้โหมันไม่พอฮะมันไม่พอจะขึ้นอีกชั้นหนึ่งแล้วก็โดนยิงนี่ฮะบอกไม่ต้องขึ้นลวกมาสอยมาตรงนี้แล้วแมททอยก็จะตายไปก่อนแล้วอยู่ไฮขับบักกี้ยัดเข้ามาด้านหน้าใกล้มีระเบิดรอหย่อนอยู่จากมิสไซล์แล้วปากระชอนไปแล้วถึงไหมตรงนั้นระเบิดไปลงแหล่งครับโอ้แล้วโดนยูดูด้านหลังจัมเปอร์ตรงนี้อยู่ไฮครับโดนยิงมาจากทางฝั่งกิวออเรนร็อกเช่นกันครับ
และดูว่าระเบิดยัดไปอีกลูกหนึ่งนะฮะหวังว่าจะเก็บนะฮะระเบิดน็อกไปแล้วก็พยายามที่จะซ้ำต่อนะสำหรับมิสไซล์ครับอยู่ดูแกงด้านหน้าและพีไฟเข้าไปใน smoke โดนไป 23 damage นะฮะสำหรับเมื่อสักครู่นี้แล้วขับรถเข้ามาแล้วฮะสำหรับแดร็กครับยูดูแกงครับ
โอ้โหทีวันเล่นบนหลังคาได้อย่างโรดแล่นเหลือเกินนะครับแล้วพวกเขามีการ skill ยิงที่ค่อนข้างเฉียบคมเหมือนกันและลักซี่ตรงนี้ได้อีฮอตไปทีมซีเคตตอนนี้เจอปัญหาและด้านหลังพิกตอนเอเลียนเรสนะครับตอนนี้เลดเอเลียนนะขออภัยกำลังจะมาแจมพวกเขาด้านหลังและสุดท้ายนี่ครับเก็บหมดเลยมีทางฝั่งออเรนร็อกมาช่วยทีมซีเคตจบอันดับ 6 ครับ สำคัญเลยฮะตอนนี้โอ้โหแล้วยอนจุนยังตัดสินใจอยู่ด้านบนแล้วระเบิดไลเส้นมาโดนยูรุอีกครั้งหนึ่งครับแล้วซักซี่ปาตรงนี้โอ้ไซก้อยเข้าไปนี่ไงเหนียวลงชั้นหนึ่งไหมสเกลกิวด้านล่างขึ้นมาแล้วแล้วซักซี่เข้าไปอ้อมออกด้านซ้ายมาแล้วด้านขวาพยายามจะนี่ฮะตุ๋ยหลังมาอีกทีนึงครับแต่ก็จะเหมือนจะไม่ไหวหรือเปล่าอ้าวแล้วมีอยู่ดูมาแจมก็จัมเปอร์ยิงพีตัดหน้าต่างจากบ้านอีกฝั่งหนึ่งมาช่วยครับผมท่านผู้ชม
โอ้โหเปิดเข้ามานะฮะและสุดท้ายครับน่าจบอันดับ 5 ไปเลยครับนี่ฮะวอลดัสเดอะเมอร์เดอร์ครับแม่ JTZ แกมาจบอันดับ 5 ไปแล้วพยายามจะยิงสแปมอยู่นะฮะแต่ว่าดูไลเส้นแกต้องขึ้นมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนยังไม่มีใครครับและ2คนที่เหลือนะฮะไลเส้นกับลักซี่ครับ
โอ้โห โอ้ยนี่ฮะเขาบอกใครไหนใครทำเพื่อนเราอยู่ซ้ายหรือเปล่าไม่ใช่ครับวันนี้ตรงข้ามยิงมาครับผมโอ้โหต้องวิ่งกลับมาเช็คเลย
โอ้และโดนยิงทะลุเข้ามานะฮะตรงนี้ดูครับปากประตู2ประตูตรงนี้เลยหน้าต่างนะฮะแล้วก็พร้อมกับบนหลังคาด้วย
ใช่ครับ แม่
โอ้
อยู่ดูนะฮะตอนนี้ฮะเริ่มจะมาเอาช่วงท้ายหรือเปล่าลักซี่ตอนนี้ยังติดแงกอยู่กับไลเส้น2คนสุดท้ายโดนตัดไปตัดมายังเคียวเลยล็อกไม่ได้แถมพวกเขาโดนตัดตัวไปเหลือ2คนสุดท้ายและยังผ่านบ้านนี้ไปไม่ได้อีกฮะเพราะสเกลอยู่ด้านในและแดกมายิงใส่เซเดนตรงนี้ล่วงไปอีกหนึ่งแล้วครับ
เอาละครับต้องนิ่งไว้ก่อนนะฮะไลเส้นครับกับลักซี่ครับตอนนี้แต่ว่าประเด็นคือโอ้โหวิ่งผ่านหน้าผ่านตากันมาและสเกลปาดมาจังหวะนี้พยายามจะยิงกดและซ้ำและ
เฮ้ย
reload กันมา
โอ
โอ้โหแล้วยังชุบได้นะเนี่ยแบบนี้ลักซี่ครับแล้วดูฮะ
้ ทำไมไม่เอาให้ลงไปเลยครับโอ้โหเหลือแค่แบบปิมๆแบบ
ระเบิดของจัมเปอร์ครับและประเด็นคือพื้นที่แล้วมีคนกระโดดลงมาและนอนเนียนก่อนนอนเนียนก่อนแต่ว่าโดนเปิดน็อกไปได้ครับเซเดนครับ
ผมบอกเลยว่า random ไปเรื่อยๆตรงนี้ฮะระเบิดครับเซเดนอาร์สุดท้ายครับมายิงโดนนั่นเองครับแมนแล้วลายเส้นครับแกชิดใกล้เข้ามาตรงนี้แหงนหน้าขึ้นมาอยู่แล้วไฟไล่ไปทางด้านซ้าย แล้วสุดท้ายลักซี่มาช่วยยิง CP ด้านบนครับตรงนี้ เอาแล้วไงเอาแล้วไงผมบอกเลย T1 นะกำลังจะโอ้โหจวนตัวแล้วครับตอนนี้วงจี้เข้ามาบนหลังคาก่อนแล้วแบนทะลุออกมาตรงนี้มีลายเส้นรับอยู่แล้วมีทางฝั่งของฟีดูครับมายิงช่วยโยจุนน็อกไปแล้วเซนพีครับโดนทางฝั่งของลักซี่มาได้คิวไปแล้วเฟโดก็ช่วยกันเหมือนกันนะครับสำหรับยูดูตอนนี้เก็บมิสไซล์ไปอีกหนึ่งครับ
โอ้แล้วดูการยิงเข้ามานะฮะจังหวะนี้ trade กันไปครับและคนเดียวคนสุดท้ายครับริกเกตตอนแต่ว่าฝั่งนู้นเขายังเหลือกัน2แล้วมาเลยฮะการปิดเกมไวกระโดดชาร์จเข้ามาจังหวะแรกและเรียบร้อยเอาเรื่องจากวันนี้นะฮะผมบอกเลยว่ายูดูแก๊งโลโก้วันๆรอบที่3แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ
โอ้3เกมติดนะวันนี้เริ่มต้นมาครับนี่คือ PUBG Mobile World League ในรอบของ Super Week สุดสัปดาห์แรก
เฮ้ย
แล้วเป็น3แชมป์แรกของยูดูแกงครับท่านผู้ชม
นี่คือคะแนนของเกมที่ 3 นะครับยูดูแก๊งได้ที่ 1 ไปนะครับไทยแลนด์ของเราครับวาลดัสได้ที่ 5 RRQ ได้ที่ 8 นะครับแล้วก็ไทยอีกทีมนึงครับ King of Gamer ครับได้ที่ 15 ครับและนี่ก็คือคะแนนรวม 3 เกมครับยูดูแก๊งครับร่อไป 3 ไก่ติดครับขึ้นเป็นอันดับที่ 1 ครับไทยแลนด์ครับตอนนี้ RRQ ครับอันดับที่ 6 นะครับ King of Gamer อันดับที่ 9 ครับวาลดัสนะครับอันดับที่ 10 11-16 ก็ตามนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกมที่ 4 เกมหน้าครับ